เหตุการณ์นี้ภรรยาของตำรวจนายหนึ่งเนี่ยขับรถกลับบ้านปรากฏว่ารถมันเหินขึ้นแล้วตกลงไปที่คลองนี่ดับเสียชีวิตคาที่เลยครับ คุณผู้ชมครับนี่จับภาพได้ขณะที่รถของผู้เสียชีวิตชนกับบริเวณข้างทางแล้วมันเหินลงไปรถมันตกลงไปในคลองครับเหตุการณ์นี้เกิดบริเวณสะพานข้ามคลอง 5 ถนนบางขันหนองเสืออำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเจ้าหน้าที่กู้ภัยพอไปถึงที่เกิดเหตุแต่ต้องใช้เครนยกซากรถขึ้นมาสภาพหลังคาพังยับเยินแล้วเอาเครื่องตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาซึ่งก็ยังคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่เลยนะครับทราบชื่อคือนางสาวลัดกาวันเจียมประเสริฐอายุ 49 ปีขณะที่สามีของเขาเนี่ยเป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจสภ.คลอง 5 หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเดินทางมาทันทีพอเห็นร่างภรรยาที่ไร้ลมหายใจแล้วทรุดเลยครับร้องไห้ด้วยความเสียใจและให้ข้อมูลบอกว่าภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยขายลูกชิ้นอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวแถวคลอง 4 กำลังจะกลับแฟลตตำรวจย่านคลอง 5 กู้ภัยปอเต็กตึงที่ไปกู้ร่างของผู้เสียชีวิตบอกว่ารับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุคลอง 5 นะครับว่ามีรถตกน้ำแล้วมีคนติดอยู่ภายในรถก็เลยมาตรวจสอบส่วนสาเหตุคาดว่า 1 ไฟมันอาจจะมืดมันไม่มีไฟเลยตรงนี้ทางมืดมากไม่มีไฟ2ทางไม่มีที่กั้นทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ยังไม่เห็นว่าคนขึ้นมา ก็เลยจัดชุดประดาน้ำของปอยเต็กนะครับ มาดำแล้วก็เจอ
อ๋อคือ มีคนเห็นว่ารถคันนี้ พุ่งลงมา
ใช่ครับ มีคนขับตามมาเห็นว่ารถพุ่งลงมา
แต่ อ่า
ครับ แล้วเขาก็ลงมาดูแล้วก็ไม่เห็นอะมีใครมีคนอะหรือมีใครอะขึ้นมา
คือมีคนขับรถตามมาแล้วเขาเห็นอุบัติเหตุเขาก็เลยแจ้งกู้ภัย
ครับ
กู้ภัยก็เลยเนี่ยนำรถขึ้นมาจนได้ แต่ว่าในที่สุดก็เสียชีวิตขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ